สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็กลับมาที่บ้าน Heropom ของเราเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะพามาชมเด็กน้อยตัวสีครีมแบบนี้นะครับสีนี้เขาเรียกว่าสีครีมนะครับซึ่งไม่ใช่โตมาแล้วจะออกไปทางขาวนะครับแต่ว่าจะออกเป็นสีครีมครีมนวลๆเหมือนเปลือกไข่นั่นเองนะครับแล้วก็มีช่วงแผงคอที่สีอ่อนนิดนึงจุดเด่นของตัวนี้วันนี้ที่อยากจะโชว์ก็คือ body ทรง type คือแบบดีมากอกแบบว่ากำลังองศาได้เลยนะครับอกไม่แคบไม่เล็กเลยแล้วก็movement การวิ่งการเดินเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะเห็นว่าผมจะใส่สายจูงกับน้องแบบนี้นะครับเพราะว่าอยากจะโชว์ความสวยที่แบบว่าเป็นการเดินการยืนของน้องเพศผู้สีครีมคนนี้ให้ดูครับว่าจะสวยและน่ารักและมีเสน่ห์ขนาดไหนเสน่ห์ของปอมเมอเรเนียนนะครับจริงๆก็คืออยู่ที่ท่วงท่าการเดินที่มีความสง่างามเท้าเหยียดตึงเวลาเดินอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือจุดเด่นที่เราจะทำให้เรารู้สึกหลงไหลมากเป็นเอกลักษณ์ที่ต่างจากน้องๆสายพันธุ์อื่นเพราะการเดินที่สง่างามนี้ครับจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ย ดึงดูดความสนใจดูมีอะไรพิเศษมากกว่าสุนัขสายพันธุ์อื่นๆนอกจากความน่ารักของเขาแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาดูหุ่นดูทรง body ว่าดียังไงได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับเราก็จะเห็นเวลาเขายืนนะครับ body หุ่นทรงก็จะดีมากๆนะครับ เตะเท้าไหล่สูงนะครับเห็นไหม นี่ถ้ายืนบนผ้าก็จะไม่ลื่นนะครับก็จะดีหน่อย เด็กๆแบบนี้ควรให้ยืนวิ่งบนผ้านะครับขาจะได้ไม่เสียนะครับ เห็นไหมครับแบบนี้วิ่งหุ่นทรง หน้าทุกอย่างได้หมดเลยนะครับผม แม่ชีหน่อยแม่ชีหน่อย เห็นการโพสต์ไหมครับก็จะยืน หุ่นคือแบบอกกว้างได้เลยนะครับคนนี้ พออกกว้างๆแล้วเวลาวิ่งก็จะสวยมากๆครับผม ก็จะเตะเท้าได้แบบขาไม่หนีบกันนะครับ นี่คือจุดเด่นของนอกจากความสวยนะครับก็จะเป็นเรื่องโครงสร้างเขาเนี่ยครับนอกจากหน้าตาที่แบบว่าจิ้มลิ้มเป็นแบบหน้าสั้นๆสไตล์เหมือนตุ๊กตาแล้วเนี่ยแล้วก็ขนสีอ่อนๆแบบนี้โครงสร้างหุ่นก็ยังได้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ นี่เอาเตะเท้าด้วยเตะเท้าด้วย เห็นไหมครับ ลักษณะตำแหน่งใบหูอะไรก็โอเคนะครับ จุดตำแหน่งหางก็จะอยู่แบบสูงนิดนึงหางไม่ต่ำนะครับผม แช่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 เห็นไหมครับ เวลายืนโพสเห็นไหมครับ หุ่นเหินขาจะได้หมดเลยมีความเป็น square นะครับกะโหลกตำแหน่งหางหุ่น เห็นไหมครับ lay back กลับไม่เยอะเกินไปนะครับ เดินช้าๆเดินช้าๆหน่อย โอเคครับ เรามาดู สุดหล่อยืนโพสบนโต๊ะนะครับ เห็นไหมครับว่าก็จะเห็นแบบหุ่นไหล่ที่สูงอกที่กว้างสวยนะครับผมนี่ ก็จะได้ทรงเขาเลย เฮ้ ห่วงเล่นห่วงเล่นห่วงเล่น ยืนดีๆก่อนยืนดีๆก่อน ยืนดีๆก่อนครับ เห็นไหมครับเนี่ยตำแหน่งหาขานะครับก็จะเป็น square นะครับ จุดที่ยืนนะครับด้านข้างแบบนี้นะครับ มองด้านนี้บ้าง นี่ครับตำแหน่งหางนะครับก็อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ หางไม่ต่ำจนเกินไปเห็นไหมครับ เวลาน้องปอมเนี่ยตำแหน่งหางสูงเนี่ยมันจะทำให้ดูแบบหุ่นสั้นกระชับนะครับผมแต่ว่าถ้าหางต่ำๆก็จะดูลาดๆหน่อยนะครับ ก็จะไม่สวยแบบนี้นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ การยืนเห็นไหมครับอกก็จะสวยไหล่สูงชัดเจนนะครับ ก็จะตำแหน่งหางอะไรได้หมดนะครับผมนี่แล้วดูมุมนี้ เห็นไหมครับการ แอนคอกลับนะครับหรือ lay back นะครับก็ดีนะครับผมเวลาวิ่ง move ก็สวยนะครับแต่ต้องมีให้เวลาฝึกสมาธินิดนึงกับน้องปอมวัยนี้นะครับ ก็ยังแบบสมาธิแบบต้องใช้เวลานิดนึงแต่นี่ก็เพิ่งขึ้นโต๊ะก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะครับเห็นไหมเขาจะยืน pose สมาธิของแต่ละตัวต้องใช้เวลาในการ train พอสมควรนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ พาชมความสวยความหล่อแบบมุมในการโพสต์การยืนโต๊ะการวิ่งของน้องคนนี้กันแล้วนะครับผม ถ้าใครนะครับสนใจที่จะเข้ามาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเรานะครับ ก็สามารถนัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมง ผ่านทาง Line @Heropom ก็หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ ก็จะมีเบอร์ข้างล่างนี้นะครับให้เรียบร้อย นัดล่วงหน้าอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนเข้ามานะครับของเราเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับก็สามารถโทรกันเข้ามาได้นะครับ จะได้มาชมความน่ารักของเด็กๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปน่ารักน่ารักน้องปอมสวยๆแบบว่า มีแบบเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแบบนี้ได้ชมก่อนใครนะครับ แล้วก็วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ